เราเนี่ยจะมาดมน้ำหอมยายอาริกัน เป็นกลิ่นที่รู้สึกเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบอีกนิดเดียวเท่านั้นน้ำเปล่าหรือเปล่า
Something about you me Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Hello Thailand โอ้โห อะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห ฟาผมนี้นั้นอะไรนั้น เห็นไหมล่ะ วันนี้นะคะ ขอดม ดีไหมคะ ได้เรามาอยู่ในลุคของ Something about you เป็นลุคของยายอารินะคะ ซึ่งอันเนี้ยใกล้ๆกับอาริ ชื่ออาริสัมพันธ์นะคะ เป็นแบบว่าซอยใกล้ๆกันเนี่ยรู้ออกว่าอ่ะ อยู่ในลุคของ Dangerous Woman เป็นผู้หญิงอันตรายนะ ทรงเนี้ยมันปลอดภัยหรอ โอเคค่ะ จัดเต็มให้เลยนะคะกับลุคอารินะคะ กับขอดมวันนี้ เพราะว่าเราเนี่ยจะมาดมน้ำหอมยายอาริกัน เธอขอกันมาฉันรู้นะ ฉันจัดให้น้อยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราไม่ได้มาดมแค่ 1 กลิ่นเท่านั้น แต่เรามาดมถึง 5 กลิ่นด้วยกันอ่ะยายอาริพร้อมแล้วค่ะ 5 กลิ่นจะเป็นกลิ่นยังไงบ้าง แล้วมียังไงอะไรนู่นนี่นั่นอุ้ยแอบบอกนิดนึงว่ามีแบบว่า product ที่มีกลิ่นคล้ายๆแบบหนึ่งในนั้นด้วยนะคะอ่ะติดตามชมได้เลยค่ะ ปิ๊งขอถอดหน้ากากก่อนได้ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะดมน้ำหอมอะไรอย่างงี้นะไม่ได้กลิ่นและงงนะคะ แล้วเดี๋ยวหน้ากากเนี่ยจะเก็บไว้ใส่ตอนแบบกรุ๊ปลับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บ้าแล้วนะคะอ่ะถุงมือก็ขอถอดด้วย เพราะว่าเอ้ยมันแบบดูเป็นมือดำๆเหมือนพวกตัวลายในโคนันนะคะ เอาออกหน่อยได้ไหมเดี๋ยวคนตกใจแล้วเป็นไรนึกว่าฉันจะมาตรวจเพชรตรวจพลอยหรือเปล่านะคะอ่ะถุงมือก็คือวางนะคะ จะแบบว่าหยิบจับอะไรได้สะดวกนะคะอ่ะน้ำหอม Ariana Grande นะคะ เราเนี่ยมีทั้งหมด 5 กลิ่นด้วยกัน ซึ่งเราก็พูดตรงว่ามันไม่ใช่ทุกกลิ่นนะคะ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่เรามี ฉะนั้นเราลองฉีดทุกตัวเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ เรามีประสบการณ์กับเขาหมดทุกตัว ฉะนั้นเราเล่าได้ทุกตัวนะคะอ่ะโอเค มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ Thank you next next thank you next next นะอย่างงี้ thank you next I'm so egg เห็นไหม egg ไม่ใช่ไข่ค่ะ thank you next นะคะ ตัวนี้มีโน้ตอะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือ top note ค่ะ มี raspberry กับ pear นะคะ middle note มี coconut กับ pink rose นะคะ แล้วก็ base มีมาการอง แล้วก็ musk ฉีดดมเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องบอกก่อนนะคะว่าแพ็กเกจของอาริเนี่ยเขามีความพิเศษนิดนึงก็คือเขาสามารถแบบถอดออกมาอย่างนี้ได้นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันหลุดหรือเปล่านู่นเนี่ยเขาดีไซน์ให้แบบถอดถอดใส่ใส่อยากใส่ใส่อยากถอดถอดอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่ get เหมือนกันนะคะ แต่ก็ก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็หลายตัวก็เป็นแบบนี้ด้วยนะคะ ฉีดกันเลยดีกว่าค่ะ มา คอนเทนต์มันบังคับให้ฉันต้องทำนะคะ กูก็ไม่ได้ร้องเพลงดีหรอก โอ้คือตัวเนี้ยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบอะไรที่เป็น sweet หวานหวานนั่นก็คือไม่ใช่ทางเธอนะคะ <laughs> ซึ่งอันเนี้ยหวานมาก แล้วเราพูดตรงว่าตัว Thank you next เนี่ยมันเป็นกลิ่นแรกเลยนะคะ ที่เราได้มีประสบการณ์กับน้ำหอมอารินะคะ ซึ่งมันก็ไปสุดทางของมันดีนะ ซึ่งกลิ่นที่เราได้ในตอนแรกเนี่ย มันเป็นกลิ่นแบบมะพร้าวค่ะ เป็นมะพร้าวแบบเหมือนคล้ายๆมะพร้าวกะทิอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มากับกลิ่นที่เขาบอกว่ามันมีมาการองค่ะ คือมันเป็นกลิ่นขนมมะพร้าวอะไรอย่างงี้นะคะสำหรับกลิ่นมะพร้าวอ่ะมันเป็นตัวแบบฟัดเหวี่ยงกับเราอยู่แล้วค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าน้ำหอมที่เราเคยได้กลิ่นมาเนี่ยมะพร้าวอาจจะมีความแบบถ้าทำไม่ดีมีหืนนิดนึง แต่อันเนี้ยก็นิดนึงนะคะ ก็แบบ ซึ่งกลิ่นราสเบอร์รี่กับแพรไม่ค่อยเด่นนะคะ กลิ่นที่เด่นๆเลยคือมะพร้าวแล้วก็มาการองค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ ของแบบ fruity นะคะ ซึ่งรู้สึกว่าอันนี้อาจจะแบบหวานไปสำหรับฉันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าลุคนี้พอได้นะ พอได้อยู่ไม่เล่นนะ วันแบบปกติอะค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งรู้สึกว่ามันแอบหวานไปนิดนึง ซึ่งถ้าใครแบบเป็นสาวหวานแบบโคตรหวานอะก็อาจจะชอบก็ได้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ น่าจะเป็นตัวที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ กับใครที่เคยดูขอดมนะคะ เพราะว่าเราเคยหยิบตัวนี้มาพูดถึงหลายครั้งอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็แอบบอกนิดนึงว่าเป็นตัวที่เราก็ชอบนะคะ นั่นก็คือ Cloud นั่นเองจ้า คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันมาว่าตัวนี้เป็น dupe นะคะของ MFK Baccarat Rouge 540 ซึ่งฉันเคยพูดถึงหลายรอบแหละว่ามันแบบมีความคล้ายคลึงใน feel อารมณ์อยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเวลาแบบเปรียบเทียบกันจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเหมือน 100% นะคะ ซึ่งโน้ตเขามีอะไรบ้างคะ Cloud เนี่ย top note นะคะ มี lavender pear แล้วก็เบอร์กามอตค่ะ middle note นะคะ มีวิปครีม praline coconut แล้วก็ vanilla orchid ค่ะ ส่วน base นะคะ มีมัสแล้วก็ woody note นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าถอดกันจริง ๆ แล้วอ่ะก็ดูต่างจาก MFK ไปเลยนะคะ แต่ว่าอารมณ์ค่ะ เวลาฉีดออกมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีความแบบ mood and tone ความกังวานดีนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันฟุ้งกระจายดีมากๆเลยนะคะ แต่บางคนก็บอกว่ามันกลิ่นเหมือนถุงมือยาง <laughs> หรือว่ากลิ่นเหมือนโรงพยาบาลสะอาดสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งใช่ก็ใช่เธอก็ไม่ได้ผิด ฉันก็ว่ามันก็มีนิดนึง แต่มันก็อาจจะไม่ขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะคะ ก็มันแล้วแต่คนเนาะ ซึ่งตัวนี้ก็คือถอดได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็ใส่กลับไปไม่กลัวหายอะดิ ฉีดค่ะ อู้อู้ อู้แค่นี้ก็ได้กลิ่นแล้วอะ มันเป็น feeling ที่แบบปึ้งแรกอะเวลาแบบดมอย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนเป็น Baccarat Rouge ที่ไม่ซับซ้อนเท่า แล้วก็หวานกว่าค่ะ แล้วมีความครีมครีม ซึ่งโอเคเขามีกลิ่นแบบวิปครีม มี praline อะไรเงี้ยเป็นโทนแบบขนมเป็นโทนกัวมานอะหลายตัว ซึ่งก็จะพบเจอในอีกหลาย ๆ กลิ่น ดมปั๊บ คล้ายค่ะ MFK นี่คล้ายมากๆ แต่ว่าพอดมไปดมมาเนี่ย พออยู่ๆไปอ่ะมันจะมีความเป็นขนมมากขึ้นนะคะ แต่ว่า MFK มันจะคนละแบบเนอะซึ่งอันเนี้ยมันจะมีความเด็กกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามีความกังวานดีที่แบบ เอ้ย อันเนี้ยบุฟุ้งมาก แล้วก็แบบ แต่หวานค่ะ คือก็มาทางหวานอีกแล้ว ซึ่งถ้าใครไม่ชอบน้ำหอมที่เป็นทางหวานอ่ะ อาจจะมึนได้เหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ซึ่งเอาจริง MFK อ่ะ ถ้าเกิดฉีดเยอะก็มึนนะ ไม่เล่นก็เหมือนกันในตรงนั้นหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอ่ะ อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันหวานกว่า MFK นะคะ แล้วมันไปทางขนมมากกว่า แต่ใกล้ไหมก็ใกล้อยู่นะ มีความแบบเฉียดๆอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นแฝดได้เหมือนกัน แต่ว่าคนละอารมณ์แล้วก็กระเด็นไปทางขนมมากกว่านะคะอ่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้แพ็กเกจสวยมากนะคะ นั่นก็คือ REM นะคะ อุ๊ย คือเอาดีๆ ฉันลืมทำการบ้านมานะคะว่า REM นี่มันย่อมาจากอะไรคะ ใครรู้นะคอมเมนต์บอกไว้ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย เป็นอย่างนั้นนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยคือแพ็กเกจสวยมาก คือแบบดูเป็นแบบคริสตัลอะไรอย่างเงี้ย ยังเป็นแบบคอนเซปต์แบบเดิมคือถอดออกมาได้นะคะ แต่ก็จะถอดยากนิดนึงแบบแน่นน่ะ เนี่ยก็จะถอดได้เหมือนกันนะคะ แท่นแล้วก็เป็นแบบอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็ get ตัวเนี้ยกลิ่นแอบไปคนละทางเหมือนกันค่ะมีโน้ตอะไรบ้างนะคะ REM เนี่ย top note นะคะ มี Zephyr นะคะ เป็นพวกขนมรัสเซีย เป็น feel แบบ fruity sweet อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี caramel salt แล้วก็ fig แล้วก็ quince นะคะ middle note มี lavender กับ pear blossom ค่ะ base นะคะ มี musk tonka bean แล้วก็ sandalwood นะคะ ก็ดูเป็นโทนแบบ lavender แต่มากับโทนขนมนะคะ ซึ่งก็ยังไงวะอะไรเงี้ยอ่ะฉีดสิคะแม่ ตัวเนี้ยฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหวานค่ะ คือไม่ค่อยหวานแบบอื่นๆที่เคยลองมา เน้นไปทางสะอาดค่ะ แล้วก็มีความแบบลาเวนเดอร์เข้ามาทำให้มันดูเบาลง มันมีความเป็น soapy มากขึ้นค่ะ มีความเป็นเหมือนเป็นสบู่หรือว่าคล้ายๆกับคนสะอาดอาบน้ำมาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ฉันก็ฉีดได้ในวันแบบทั่วไปเลยประมาณนั้น คือมันไม่หวานจนเกินไป แล้วมันมีติ่งของความ fresh ของแบบลาเวนเดอร์นิดนึงนะคะ ซึ่งก็โอเคกลิ่นเนี้ยดูผู้ชายใช้ได้อยู่นะคะ ซึ่งแบบก็ happy ไม่ค่อยหวานอะที่ชอบตัวเนี้ยมากกว่าตัวอื่นๆนิดนึงอย่างเงี้ยก็เพราะว่ามันแบบไม่ได้หวานมากอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ใครที่ไม่ได้ชอบลาเวนเดอร์ก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่าลาเวนเดอร์มันก็ชัดอยู่เหมือนกันค่ะในนี้นะคะอ่ะโอเค REM เล็มหน่อยไหมอย่างงี้นะคะ ไปต่อค่ะ แต่ว่าแพ็กเกจมันสวยเนาะตัวต่อไปค่ะ เป็นตัวที่แพ็กเกจฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวลูกกระต่ายมาก Sweet Like Candy นะคะดูดิ มีแบบปุ้มปุยมีเหมือนลูกกระต่ายวิ่งไปวิ่งมาอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งแพ็กเกจเนี้ยเราเคยเห็นก่อนหน้านั้นแล้วเป็นรุ่นที่ชื่อว่าอารินะคะ แต่ว่าอาริเนี่ยตัวแก้วเนี่ยมันจะใสนะคะ แต่ตัวนี้มันจะทึบไปเลยนะคะ เป็นคนละกลิ่นกันไปเลย ซึ่งเราเคยลองตัวอารินะคะ ไม่ไหวจริงๆ คือหวานมาก คือแบบหวานแบบหวานมากมาก มากๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราชอบค่ะ เพราะว่ามันมีความใส่ความ fruity เข้ามาค่ะ มันไม่เลี่ยนนะคะ ซึ่งอาริอันนั้นคือเลี่ยนมากได้ฉันทำเองนะเนี่ย ฉันทำเองนะแต่ฉันว่ามันเลี่ยนนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยฉัน happy ค่ะ มาดูโน้ตกันค่ะ Sweet Like Candy นะคะ Top Note เนี่ยมี Blackberry Pear แล้วก็ Bergamot ค่ะ เออ ดูเป็นแบบว่า fruity แล้วก็ดู pear มีความสว่างสว่างใช่ไหม Bergamot ก็จะมีความเป็น citrus ไม่ได้แบบเป็นส้มจนเกินไป มีความติดเปรี้ยวนิดนึงนะคะ Middle Note นะคะ มี Whipped Cream Marshmallow Blackcurrant Frangipani หรือว่าลีลาวดีนะคะ Jasmine แล้วก็ Honeysuckle เอ้ย Middle Note เยอะมากแน่นมากค่ะ ซึ่ง Middle Note มันจะมีโทน floral เพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อยนะคะ บวกกับโทนพวก gourmand พวกของกินอะไรต่างๆ วิปครีมได้ๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยังมี blackcurrant ที่ยังเปรี้ยวต่อเนื่องเป็นแบบนั้น Base Note นะคะ มีวานิลาแล้วก็ cashmere wood ค่ะ ซึ่งตัวนี้ Middle Note ค่อนข้างเด่นนะคะ แล้วก็เรื่องราวมันเยอะมากนะคะ เวลาฉีดออกมานะคะ หลายคนถ้าเกิดว่ารำคาญอีปุ้มปุ้ยนี่จริงๆ ถอดได้ คือนางถอดได้นะ คือแบบมันจะมีตะขออย่างเงี้ย แล้วเราก็กึกๆอย่างเงี้ย ถอดออกมาได้นะคะ แต่ถอดแล้วกลัวหายไง ใส่กลับไปนะคะ เออ อย่างนั้น เดี๋ยวฉีดเลยค่ะ Sweet like candy อย่างเงี้ยเอ้ย ดมค่ะ Sweet like candy นะคะ มันจะเป็น feel แบบ floral fruity มีความเป็นผลไม้ฉ่ำๆหน่อยนะคะ มาหลายๆ อย่างรวมๆกันแต่ดูเป็นโทนเบอร์รี่ที่มีความเป็นสีเข้มนิดนึงค่ะ ก็มีความเป็นแอะๆนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แอะมากค่ะ เพราะว่ามันตัดความหวานนิดนึงด้วยความเปรี้ยวของพวกโทน fruity นะคะ แล้วก็ลองมาด้วยโทนแบบ woody นิดๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เวลามันอยู่บนตัวฉันชอบนะคะ ฉันเป็นคนชอบโทน fruity นิดๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะไม่ได้ชอบแบบหวานจนเกินไป หรือว่าดอกไม้จนเกินไปหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า fruity ถือว่าโอเค แต่ว่าตัวนี้มัน blend มาค่อนข้างเออๆนะคะ ซึ่งแบบว่าก็ดีอะก็ชอบนะ เป็นกลิ่นที่รู้สึกเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แบบผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วก็มีฟาร์มผมแบบพุ่มโปหยาตาถั่วดูด้านเล่นร่นมันแฟนหมดหัวกับบ้านเลยแม่เอ้ยอย่างเงี้ย เอ๊ะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งชอบนะคะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็ฉีดบ่อยอยู่เหมือนกันค่ะ ซึ่งก็งงมากคือได้มาไม่ได้นานมากเลยนะคะ แต่ว่าฉีดไม่หยุดนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันมีความกลางๆนะคะ แบบว่าไม่ได้แบบว่าไปทางไหนมาก แต่ก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปอ่ะ เออ นึกออกไหมแบบพ่มโปยาตาถั่วลูกรั่นเล่นโรดไปเรื่อยๆเป็นประมาณนั้น หอมค่ะตัวนี้ชอบนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันก็มีความเป็นเอกลักษณ์อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่เลี่ยนเท่าอารินั่นแหละที่ชอบ แล้วก็ชอบแพ็กเกจด้วยค่ะ มันก็น่ารักดีนะคะ แบบนี้ดูแบบปุ้มปุยสลุยสใจเป็นอย่างนั้นนะคะ โอเคดุยไปที่ตัวสุดท้ายก็เลยค่ะ เป็นตัวล่าสุดด้วยนะ God is a woman นะคะ You you มาวันนะ Believe God is a woman เฮ้ย เป็นไง ท่อนอื่นหายไปไหนนะคะ <laughs> God is a woman นะคะ เป็นน้ำหอมที่ออกมาแบบตัวล่าสุดเลยมั้ง เท่าที่ฉันรู้นะคะ ดูโน้ตดีกว่านะคะ ตัวเนี้ย top note นะคะ คือ pear แล้วก็ ambrette ค่ะ หรือว่า marshmallow นะคะmiddle note มี orris แล้วก็ Turkish rose นะคะ หรือกุหลาบตุรกีนะคะ แล้วก็ base note มี Madagascar vanilla แล้วก็ sandalwood ค่ะ โน้ตดูน้อย แล้วก็มีความเป็นแพรเปิดมา ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าเป็นแพรฉันชอบนะคะกลิ่นแบบเป็นแบบตระกูลลูกแพรอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้มันมีแบบเรื่องเล่าเหรออะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอาฉีดดีกว่า อุ๊ย ก่อนจะดมเหมือนเดิม ถอดได้นะคะ เออ เป็นคอนเซปต์นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือถอดได้เหมือนกันแต่อะไร ถอดปุ้มปุยแยกชิ้นส่วนได้นะคะ อ่ะ ดมค่ะ ตัวนี้ฉันรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมอาริที่เบามากนะคะ เบาที่สุดเลยจนอีกนิดนึงอ่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้น น้ำเปล่าหรือเปล่า มันเบา มันใสมากเลยค่ะ ในความรู้สึกของเราชื่อมันอะ God is a woman อะมันควรจะแบบว่า God you know แบบเอวอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่เลยค่ะ มันมีความเบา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 ค่ะ เป็นแพรเย็นๆ เบามาก คือต้องฉีดเยอะนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบกลิ่นแบบนี้เรารู้สึกว่าต้องฉีดแบบอัดบุ้มๆเลยอะไม่งั้นมันก็ไม่ค่อยได้กลิ่นนะคะ แล้วตัวนี้เวลาจางๆไปเนี่ย มีความใกล้เคียงกับน้อง Cloud อยู่เหมือนกันค่ะ แต่เป็น Cloud ที่แบบเบามากๆๆๆๆๆอ่ะ เราอาจจะแบบว่าคิดไปนะคะ ว่าตัวนี้เขาอาจจะเอามาให้คนที่ชอบกลิ่นของ Cloud แต่ว่าไม่ได้ชอบความแบบตึ๊บขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเบาลงแล้วก็มีความใส่แพรให้มันดูใส แต่ว่าใสไปไหมนะคะ คือเบามากคือแบบถ้าไปฉีดอันเนี้ยไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยแอบสู้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดลมแรงๆอ่ะนึกออกป่ะหรือว่าแบบถ้าเกิดเขาฉีดกลิ่นที่แรงกว่าอะไรเงี้ยคือเราก็คือแบบเขาเรียกว่าภาษาอีสานเมื่อเอิญว่าหงำนะคือมันโดนหงำไปเลยอ่ะนึกออกไหมคือเขาเรียกว่าโดนข่มอ่ะประมาณนั้นแบบไม่ได้กลิ่นและอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากแพรความเป็นแบบกลิ่นแป้งๆก็ไม่เจออะไรแล้วค่ะ ตัวเนี้ยก็พูดตรงๆเลยว่าในบรรดา 5 ตัวที่ฉันมีอ่ะตัวเนี้ยฉันไม่ชอบเท่าไหร่อ่ะมันดูแบบไม่ค่อยมี character เท่าไหร่แล้วมันเบาเกินไปมันเป็น body mist ไหมล่ะหรือยังไงด่าเขาแรงมากอยู่นะ แต่งบนเขาด้วยนะ เป็นไรเอ่ยอ่ะโอเคค่ะ ครบแล้วนะคะสำหรับน้ำหอมอาริของฉัน 5 กลิ่นด้วยกัน ซึ่งตัวที่ชอบที่สุดนะคะ มีอยู่ 2 ตัวด้วยกันค่ะ 2 ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ Cloud ค่ะ แล้วก็ Sweet Like Candy ชอบ 2 ตัวนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าน้ำหอมอาริหรือว่า Ariana Grande เนี่ยมันไม่มีในไทยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากได้อะไรเงี้ยก็ต้อง pre เอาอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งฉันก็ pre มาล้วนๆนะคะ ตัว Cloud ก่อนแล้วกันเนาะ Cloud เนี่ยเราก็ชอบนะคะ ในความที่เราก็ชอบกลิ่นในสไตล์ Baccarat Rouge 540 อยู่แล้ว แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนซะทีเดียว มันลองได้ค่ะ มันรู้สึกว่ามีแบบ feeling มุนินมุตาอะไรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ต่างจากอันนั้นอยู่เหมือนกัน แต่โดยรวมอารมณ์ดูไปในทางเดียวกันค่ะ แล้วก็กลิ่นในโทนเนี้ยตอนนี้มันไม่ได้ใหม่แล้วแหละ มันเริ่มมีตัวอื่นๆที่มาทดแทนแล้วแหละ ลองได้ค่ะ หรือว่าใครได้ยินเสียงมาว่าตัวไหนมันคล้ายกันอะไรเงี้ยก็ลองได้ หรือว่าคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะ ซึ่งฉันเคยทำคลิปแล้วนะแบบฝาแฝดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นตัวที่ชอบอยู่นะคะ แล้วมันรู้สึกว่ามันชัดเจนไปสุดทางดีนะคะ แล้วก็มีความคล้าย MFK ที่ฉันชอบนะคะ แต่ตัวนี้สิแม่ Sweet Like Candy ของเรานะคะ เป็นไรปากเป็นไรงงมากนะคะ ตัวเนี้ยพอแบบชั่งน้ำหนักดูแล้วหรือว่าลองดูแล้วรู้สึกว่ามันมีความชัดเจนของความเป็น fruity มากกว่าทุกกลิ่นเลยค่ะ ซึ่งทุกกลิ่นนะมันจะมีความเป็นกัวมานหรือเป็นพวกของกินขนมอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะหน่อย ซึ่งฉันโดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้เป็นคนชอบกลิ่นกัวมานเท่าไหร่นะคะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ฉันโอเค เพราะว่ามันมีความ fruity ด้วย แล้วก็มีความกัวมานนิดนึง มี floral ด้วย คือมันแบบมันแล้วแต่ใจแล้วแต่จิตของเราว่าเราฉีดเราแบบเอ้ยรู้สึกยังไง แต่ว่ามันก็แบบ versatile นะคะ สามารถใช้ได้แบบกลางวันกลางคืนอะไรนู่นนี่นั่นก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะ ต้องเป็นขวดทึบนะ เพราะถ้าเป็นขวดใสมันก็จะเป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งนะ ซึ่งหวานเลี่ยนไม่ไหวอันนี้โอเค floral fruity ที่ happy นะคะ ซึ่งหลายคนแอบบ่นว่าพี่แล้วหนูจะไปหามาจากไหนนู่นนี่นั่นพี่บอกเลยว่ามันไม่มีในไทยไม่ใช่หรออะไรยังไงนู่นนี่นั่น ฉันด้วยความที่ไปลองดม แล้วก็รู้สึกว่ามันมีตัวหนึ่งค่ะ แล้วไม่ใช่น้ำหอมด้วย มีความกลิ่นคล้ายกับตัว Sweet Like Candy มากๆเลยนะคะ แต่ว่าหาซื้อง่าย เนี่ย เธอดูคลิปเนี่ย ดูเดินไปซื้อได้เลย เดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินได้เลย หรือออนไลน์ซื้อได้เลย นั่นคืออะไรคะ ไฟไลน์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegantserie กลิ่น Sweetscent นะคะ Sweet อุ้ยหวานแบบฉันเลยแล้วอะไร Elegant เราแกนปะล่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าไฟไลน์เนี่ยเขามีกลิ่นเยอะมากๆเลย แล้วก็แต่ละกลิ่นเนี่ยหอมมากๆ โดยเฉพาะตัวนี้นะคะ มีความกลิ่นหอมเนี่ยในระดับที่เหมือนกับน้ำหอม counter brand เลยแม่ คือมันมีความซับซ้อนค่ะ มีความแบบ top note base note middle note อะไรอย่างเงี้ย คือเราอะลองใช้แล้วนะคะ ซึ่งเราก็พูดตรงๆว่ากลิ่นเนี่ยในการใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยบางทีคุณผู้ชมไปดมปึ้งนึงหรือว่าไปแบบได้กลิ่นจากแบบตัวที่อยู่ในห่อหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยกลิ่นมันแบบเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริง ๆ แล้วอะเวลากลิ่นจริง ๆ ที่มันจะออกมานะคะ นั่นคือคุณผู้ชมก็ต้องใช้งานมันนึกออกมาซักผ้าเสร็จปุ๊บอ่ะเอาผ้าแบบใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหมทิ้งไว้บบแล้วก็แบบปั่นแล้วก็ตากอะไรอย่างเงี้ย พอแบบผ้ามันแห้งแล้วนั่นแหละคือกลิ่นที่แบบเธอจะได้กลิ่นนะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยมันจะถูก tone down ลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมาเป็นแบบสูตรเข้มข้นพิเศษนะคะ ฉะนั้นถ้าเธอดมตรงๆอ่ะเธอจะรู้สึกว่ามันมีความแบบอู้เรื่องราวมันมากมายอะไรอย่างเงี้ย แต่พอใช้จริงๆอ่ะมันก็จะมีความละมุนขึ้นนะคะ ซึ่งไฟไลน์เนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นเขาเนี่ยหอมติดทนยาวนานถึง 10 เท่าเลยเกินไปอยู่นะ 10 เท่าโอ้แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกอะไรเอ่ยนะคะ หลายคนก็จะกลัวว่า พี่กลิ่นอับชื้นยังไงนะคะ ตัวนี้เขามีเทคโนโลยี FX Tech นะคะ ที่ช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นจากต้นเหตุได้ด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยผ้ามันจะมีกลิ่นอับชื้นหรือเปล่าแม่อะไรเงี้ยไม่มีนะคะ และยิ่งฝนตกบ่อยๆมันก็ไม่ไหวอยู่นะ ตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลองค่ะ ไม่อับชื้นแน่นอน และใครที่เคยใช้ไฟไลน์นะคะ ก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าเขากลิ่นหอมฟุ้งกระจายดีมากเหมือนเป็นน้ำหอมเลยอะเพราะว่าเขานะคะมีเทคโนโลยี Triple Capsule ค่ะ ซึ่งเขาจะกระจายความหอมเนี่ยออกไปได้แบบกระจองกระจายแบบยิ่งกว่า คือมันเป็นความหอมที่แบบติดอยู่บนเสื้อเรา แล้วเราก็ใส่เสื้อนึกออกมา แล้วเราขยับตัวปล่อยความหอมออกมา ซึ่งมันดีนะคะ ฉันก็ลองหลายสีแล้วอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าสีเนี้ยก็คือชมพูใช่ไหมชมพูทองทอง Sweetscent จำว่า Sweetscent แล้วกันนะคะ ตัวเนี้ยเราอะลองดมดูแล้วเรารู้สึกมันคุ้นๆอะว่าแบบ อะไรว่าอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วก็คือมันมีกลิ่นที่คล้ายๆกับ Sweet Like Candy ค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่น floral fruity ที่กำลังพอดีพอดีนะคะ แล้วด้วยความที่อ่ะวันนี้เรามาดมน้ำหอมอาริด้วย ก็จะแนะนำให้นะคะ เพราะว่ามันมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็คือเธออาจจะเดินไปซื้อไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบสั่งอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยอยากเดินไปซื้อเดิน แต่จำเล่าเฉยๆได้ไงว่าแล้วก็วลากากวลาแบนไหมหรือยังไง ไม่ใช่มีแบบพนุ่มดมนิดนึงนะคะ ซึ่งก็พูดตรงอย่างที่บอกนะคะว่าดมตรงเนี้ย จะรู้สึกว่ากลิ่นมันแบบโอ้เรื่องราวเยอะแยะมากมายนะคะ รอแบบใช้งานค่ะ เดี๋ยวเวลามันแห้งอยู่บนเสื้อผ้าอะไรเงี้ย มันจะละมุนตุ้นเหมือนน้ำหอม counter brand ว้า มีความใกล้อยู่ค่ะ เพราะว่าฉันเคยใช้แหละ แล้วก็ตากเติกอะไรเรียบร้อยแล้ว กลิ่นของมันเนี่ยมันจะมีโทนที่เป็น fruity ที่ค่อนข้างเด่นนะคะ ซึ่งโทน fruity เนี่ยก็เป็นโทนผลไม้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็มีความเป็น sweet นิดๆค่ะ เป็นความแบบ floral fruity ค่ะ ดอกไม้แล้วก็ผลไม้ กลิ่นในโทนแบบเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่ชอบรักกันได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ เรารู้สึกว่าจะเป็นผู้ชายก็ใช้ได้ คือโดยรวมอ่ะมันก็จะมีความ floral fruity ใช่ไหมแต่มันแฝงมาด้วยความกลิ่นสะอาดสะอาดค่ะ ซึ่งฉันก็ชอบนะคะ เพราะว่าบางตัวก็คือมันจะเป็นกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะนึกออกปะมันจะเป็นกลิ่นเหมือนหืนๆอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าใส่เยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่ไม่ต้องเยอะเลยนิดเดียวนะคะเนี่ยปริมาณเขาก็มีแบบแนะนำนะคะ ตัวเนี้ยเวลามันออกมาเรารู้สึกว่ามันไม่แบบเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มขนาดนั้นอ่ะมันมีความเป็นแบบน้ำหอมไปเลยอ่ะซึ่งก็รู้สึกว่าเหมือนฉีดน้ำหอมลงเสื้อเป็นอย่างนั้น เธอก็ไปจัดไปละกัน เพราะว่ามีความมูนินมูตากาสลองซองปีบกับ Sweet Like Candy ไม่เล่นนะ คิดไปเองหรือเปล่า ถ้าตรงเนี้ยมันอาจจะเนี้ยเข้มข้นกว่าใช่ไหมมันก็ต้องแน่อยู่แล้ว เพราะว่ามันยังไม่ activate นึกออกไหมแต่ฉันลองแล้ว 90%อ่ะ เอ้ย อ่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่มองหาแบบปรับผ้านุ่มนะคะ ก็ไฟไลน์นะคะ ใครที่ชอบแบบน้ำหอมกลิ่นที่ฉันแบบเล่าให้ฟัง มีความเป็น floral fruity กลางๆ มีความเป็นแบบว่าน่ารักแต่ยังสะอาดอยู่ด้วยงง แล้วก็แบบมีแบบผมยาวถึงกลางหลัง แล้วถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายแบบน่ารักซุกซนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับไฟไลน์นะคะ ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegantserie กลิ่น Sweetscent นี่ชื่อเต็มไม่ไหวอยู่ มีจำหน่ายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ หรือว่าออนไลน์เองก็มีเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้นะคะเขามีกิจกรรมพิเศษนะคะ แจกฟรีด้วยนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์รับรางวัลพิเศษกับแคมเปญหอมหรูอยู่นาน โอ้ยก็ต้องหอมหรูอยู่แล้ว elegant นะคะ แล้วก็อยู่นานด้วยเพราะว่า 10 เท่าไม่เล่นนะ เทคโนโลยีต่างๆ มากมายสิอ่ะอย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะใน Facebook Fanpage Fineline Thailand นะคะ ก็เข้าไปดูแคมเปญนี้ด้วย หอมหรูอยู่นานเผื่อเธอจะได้รางวัลไง หรือว่าเธอจะแบบว่าอะไรบูกิจกรรมมากมายก็เข้าไปดูกัน สรุปก็คือไปจัดกันนะคะ เพราะว่าราคาก็น่ารักเนาะหาซื้อก็ง่ายค่ะ แล้วก็กลิ่นก็มีความคล้ายแบบไม่เล่นนะน้ำหอมแบบ counter brand อยู่นะแม่นะ ใช้แทนน้ำหอมได้เลยนะคะ วันไหนแบบลืมฉีดน้ำหอมแต่ว่าใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้แล้ว ตัวนี้คือตัวอะไรไฟไลน์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegantserie กลิ่น Sweetscent สีชมพู ง่ายๆ ชมพูทอง โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะเรามาดมน้ำหอมอารินะคะ Ariana Grande นะคะทั้ง 5 กลิ่น แล้วก็หาตัวที่มีความแบบว่าใกล้เคียงกันนะคะกับ 1 กลิ่นในนั้น นั่นก็คือ Sweet Like Candy นะคะ ถึงมันจะไม่ใช่น้ำหอมแต่ว่าก็ใช้แทนได้นะคะ เพราะว่าหอมมาก เอานะคะอ่ะสำหรับใครที่ขอมานะคะ จัดให้เห็นไหมมีคนขอมาตั้งเยอะน้ำหอมอารินะคะ แล้วก็ขอขอบคุณไฟไลน์ด้วยนะคะ happy ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่เหมือนก็ไม่มาเล่าให้ฟังอยู่แล้วบางทีดมแล้วใช่เหรอแม่ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้อยหนึ่งเมคอัพด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ก็จะได้รู้ว่าลงคลิปอะไรวันนี้แต่งตัวเป็นอะไร มันสวยมาสวยมาสวยกดหนึ่งเลยค่ะอุ้ยมันเกินไปนะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะมันนอนไหนมันนอนดี บอยคำใส่ทูใส่ เห็นไหมผู้ชายทำให้ฉันเดินเซกลับไปเดินเซกลับไปอย่างเงี้ยผู้ชายทำอะไรเดินเซเอาดีๆปะดมคนเดียวมันก็เหงาใช่ไหมมินิคอนเสิร์ตไหมล่ะลงไปให้คนอื่นเขาช่วยดมนิดนึงดีกว่าอ่ะเดี๋ยวไปด้วยกันเลยดีกว่ามาใส่หน้ากากด้วยเพราะว่าถึงไม่ใช่กรุ๊ปลับก็ใส่ได้ค่ะเป็นไรเอ่ย มันจะดมคนเดียวได้ยังไงอ่ะ จะดมน้ำหอมคนเดียวได้ยังไงอ่ะก็ต้องแบ่งปันหรือเปล่าล่ะ สวัสดีค่ะ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ จะมาร้องเพลง ชื่ออาลีสัมพันธ์
ซอย
ซอยเป็นซอย
ซอยอะไรซอยเท่าไหร่
ซอยถี่ๆค่ะ
อุ้ย น่ากลัว
เริ่มร้องไงนะมึง อันนี้มันเป็นคลิปแบบอะคาเปล่านะคะDiscuss
Something about you me feel like a dangerous woman. Something about you make me want. ทำไมไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ ก็ต้องภาษาไทยก็ต้องร้องเพลงภาษาไทย
เมื่อกี้หลอกไปแล้วเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวจะแปลกำลังจะแปลค่ะใจเย็นค่ะบางอย่างของเธอ
อ๋อ
ทำให้ฉันรู้สึกเป็นผู้หญิงอันตรายบางอย่างของเธอทำให้ฉันรู้สึกเป็นผู้หญิงอันตราย อันตราย โอ้ยิงแม่ แบบนึง
เจ็บคอเลยเจ็บคอเลย
มาวันนี้ก็คือมาขายน้ำหอม นี่คือน้ำหอมของหนูชื่อว่า
หนูอะไร
Sweet Like Candy
อันนี้เรื่องจริง
เดี๋ยวจะฉีดให้ดมก่อน
อันนี้เรื่องจริง
Something about นี่นะดมปุ๊บอ่ะให้แม่ดม นี่เป็นโฟร์ฟุตตี้
อะไรนะ
โฟโรฟุตตี้
แต่ทำไมมันกำลังจะถูกแย่งตำแหน่ง เพราะว่ามันมี ไฟน์ไลน์ Elegantserie สีชมพู Sweetscent คืออันนี้นะคะ มีความแบบว่าสีชมพูน่ารัก แต่ว่าราคาก็ย่อมเยาถูกมากซื้อได้อ่ะขึ้นไปให้แล้วไง ไม่ได้ว่าจำไม่ได้นะขึ้นไปแล้ว
เก่งเก่ง
ใช่ เมื่อกี้แม่จำกลิ่นได้ใช่ไหมอ่ะอันนี้เราเทียบกัน
เฮ้ย
เห็นไหมเจ๊งละ
เอ้ย
เฮ้ยเหมือนจริง
เห็นไหมล่ะแม่
ได้เลยอ่ะ
มันทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออ
เห็นไหมล่ะหอมไม่ไหวแล้วเหมือนอยู่ ไฟน์ไลน์ Elegantserie นะคะ สีชมพูกลิ่น Sweetscent อย่างงี้
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
ไปดูราคากันเองได้ไหมเพราะบางทีก็ลดราคาไง
อ่า
ทางจำหน่ายเยอะแยะมากมายไฟน์ไลน์ไงอ่ะโอเค
หอมหอมมากเลย
อ่ะไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะโชว์เพลงสุดท้ายละ Been a long night Been a long day
น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
แต่ดู
อุ๊ย
พอแล้ว
ไปไหน
มึงพอแล้วกูไซส์แล้วตอนเนี้ยบ๊ายบายค่ะ เปิด เดี๋ยวบินเหรอคะ อิมแพคอารีนาเมืองทองธานีค่ะ
ไปไหนเมื่อกี้ไปไหน
ไปอิมแพคลืมไป อิมแพคคือไม่มีขาย
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากลัวมันต้องไปเซ็นเซอร์เยอะโอ้ยน่ากลัว
And boy, got me walking side to side.